แล้วแล้วในกรณีที่แบบตำรวจนั่งคู่กับหมอเงี้ยครับแล้วสมมติว่า ไออย่างแก๊งอ่ะเขาเขายิงให้ยิงตำรวจอะครับแต่ว่ามันพลาดไปโดนหมอเงี้ยมันถึงขั้นต้องแบ็คลิสต์เลยเหรอครับ
อ๋อตอนนี้เอ่อนี่ครับวันนี้ก็ชี้แจงเลยว่าถ้าเกิดว่าโดนยิงนี่โดนยิงได้เลยครับไม่ไม่ไม่มีการแบ็คลิสต์แล้วหลังจาก
ตรงส่วนไหนเอ่ย
อ่ะลองผมผม ยังไม่ยังไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าลองอธิบาย
พี่ทำโทรศัพท์คืออ่านอยู่แต่ไม่ได้ส่งให้
มาเพิ่มเติมก็ได้ครับไอ้เรื่องการที่แพทย์มาหยิบศพห่อครับและแก๊งออกจากพื้นที่หากมีแก๊งไหนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมอ่านแล้วยังงงนิดนึง
สักครู่นะ ข้อสี่ระหว่างที่แพทย์มาหยิบศพห่อศพหมายถึงห่อนะครับหมายถึงห่อ
ครับ
และแก๊งออกจากพื้นที่หากมีแก๊งเข้ามาทำการไล่จากพื้นที่ ก็ตามตามตามตัวเลยก็คือ สมมุติว่า อ่าตำรวจ เอ๊ะสมมติว่าแพทย์อะเข้ามาหยิบห่อแล้ว ถ้าเกิดมีแก๊งไหนเข้ามาในบริเวณห่อตรงนั้นน่ะ ก็คือตำรวจสามารถจับตายได้ทันทีก็คือก็มีการตีต่อเลยตีไล่แก๊งตรงนั้นออก แค่นั้นเลย
อ๋อ
ประมาณนี้ มีไม่เข้าใจตรงไหนไหม พี่จะได้อธิบายต่อ ไอตัวสี่ข้อเนี้ยพี่บอกไว้ก่อนนะว่ามัน มันไม่ไม่ใช่ที่สุดนะมันอาจมีการปรับแก้ตาม ตามสิ่งที่ อาจจะเป็นแก๊งหรือว่าอาจจะเป็นตัวตำรวจมองว่ามันเป็นช่องโหว่ในการเล่นในเลเวลไร้กฎหมายนะเพราะว่าการที่เรามาเล่นในเลเวลไร้กฎหมายอ่ะตำรวจอ่ะ balance balance ในการเขาเรียกว่าอะไรในการเล่นยากมาก พี่ก็เลยเอาสี่ข้อเนี้ยมาเป็นเกณฑ์ในการเล่นให้พวกเรา แล้วอ่ะพี่จะพูดต่อเลยแล้วกัน ในชีตของเมืองที่เมืองกำหนดวิธีการเล่นให้เบื้องต้นสามข้อในกฎการใช้เลเบลลองดูได้ในเมืองนะในชีตของเมือง
มีประมาณสี่ข้อครับ เขียบไป
มันจะมีสามข้อที่ว่าการเข้าช่วยเหลือของหน่วยงานตำรวจในพื้นที่เลเบลและกฎหมายหนึ่งเคสทะเลาะวิวาทตำรวจจะไม่เข้าระงับเหตุในพื้นที่ ข้อสองเคสเคลื่อนย้ายหากมีการลากศพออกนอกพื้นที่เลเบล นับว่าอ่าเคสนั้นอ่ะเป็นเคสเคลื่อนย้ายที่ไม่ได้มีที่ไม่ได้เขาเรียกใช้กฎของการใช้เลเบล หมายความว่าถ้าเกิดว่าเอาศพเอาห่อออกจากเลเบลไร้กฎหมายแล้วเคสนั้นจะไม่ใช่อ่า เคสไร้กฎหมาย จะต้องโดนดำเนินคดีเหมือนเหมือนปกติ
ระหว่างที่แพทย์มายืมศพ
แล้วก็เคสกักศพ
ว่าจะ
ตำรวจจะทำการเข้าระงับเหตุและช่วยเหลือศพผู้ก่อเหตุหรือผู้เสียชีวิตในเขตบริเวณเลเวลไร้กฎหมายจะไม่ถูกดำเนินคดี มันจะมีหมายหมายเหตุข้างหลังว่าหลังเหตุจบตำรวจจะประกาศ cooldown สิบห้านาที ข้อนี้พี่จะเริ่มบังคับใช้ หมายความว่าไงอ่าหมายความว่า ในกรณีที่ตำรวจอ่ะ ชนะไฟตรงนั้นแล้วอ่ะแล้วแก๊ง อ่าที่คุมเลเบลอยู่ที่คุมหออยู่ออกจากพื้นที่หมดอะ เลเวลนั้นจะมี cooldown โดยตำรวจจะเริ่มประกาศณตอนนั้นสิบห้านาที เข้าใจเอ๊งงตรงไหนไหมที่พี่อธิบาย หมายความว่าอ่าตำรวจจะประกาศสิบห้านาทีเนี่ยคือหลังจากนี้สิบห้านาทีอ่ะ ไม่สามารถใช้เลเบลและกฎหมายตัวนั้นได้ มีงงตรงไหนไหมเอ่ย
ถ้าใช้ได้อีกครั้งคือ ตำรวจก็จะประกาศอีกครั้งใช่ไหมครับ
อ่าได้เดี๋ยวพี่ประกาศให้ตัวนั้น
โอเคครับ
โอเค
ไม่สามารถใช้นี่คือไม่สามารถใช้แค่กักใช่ไหมครับ
ใช่ไม่สามารถใช้กักหรือเล่น story อ่าของแก๊งได้
คือ
นั้นถ้า
ก็คือเข้าไปห่ออะไรข้างในก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ
คือ คือต่อไปนี้ก็คือจะกักแบบต่อเนื่องไม่ได้แล้วถูกไหมครับ
ใช่จะวน loop กักไม่ได้เพราะจริงๆกฎข้อนี้มีมาตั้งแต่การเปิดใช้เลเบลแต่ว่าตำรวจไม่ได้ประกาศตั้งแต่แรกแค่นั้นเลย
พี่ครับพี่
อ่าว่ามาเรียบ
แล้วแล้วอย่างนี้เวเวลาคนเขากัก <coughs> แป๊บนึงนะ
ถ้าสมมติว่าเองตีชนะตำรวจใช่ไหม
เสียงดังนิด อ่ะแล้วส่วนส่วนใหญ่ตำรวจชอบเคลียร์รถทิ้งก่อนนะครับ และแล้วอย่างนี้ถ้าเคลียร์ตำรวจหมดแล้วแล้วรถหมดไปด้วยอ่ะแล้วมันจะ
ยังไงพี่ไม่เข้าใจ เคลียร์หมายถึง
ลากต่อยังไงอะพี่
ชนชนรถออกเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ทั้งชนตกน้ำบ้างทั้งชนออกบ้างส่วนใหญ่จะชนแล้วลากไปตกน้
ไม่มีแล้วพี่พี่อันนี้แล้วพี่ บอกน้องไปแล้วว่าไม่ให้อ่าชนออกออกนอกบริเวณเลเบลในกฎหมาย
ำอ่าก็คือก็คือจะไม่มีการเคลียร์รถใช่ไหม
เคลียร์รถหน้าเลเบลเฉยๆแค่นั้นเลยให้ออกไปข้างๆอะไรเงี้ยให้ตำรวจสามารถเล่นได้ปกติ
อ่า
พี่ศักดิ์ครับผมผมถามอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าอันนี้ไอประกาศ cooldown สิบห้านาทีเนี่ยของ
นาที
เรียกขอข้าวหน่อยดิ
ตำรวจนะครับ มันคือในกรณีที่ตำรวจชนะ
อืม ตำรวจชนะไฟ
fight อย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ถ้าตำรวจ
ไม่มีกะมาของสภา
ใช่
แพ้ fight ก็สามารถกักต่อได้เลย
ล้วนๆ
ใช่ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับ โอเคครับ
ถูกต้องเลย มีไม่เข้าใจตรงไหนไหม แต่ว่าจากที่อ่านแล้วลอง sample คำถามมาให้พี่ก็ได้เผื่อพี่แบบ พอมีมุมอาจจะตอบให้ได้
อาจารย์นะ เพิ่งกินโดนเคโอเฮียกูตายเนี่ย
ไม่มีพี่จะพูดเรื่องต่อไปของ หน่วยงานหมอ ไม่มีแล้วเนาะ อาจจะลองเล่นดูก่อนก็ได้แล้วถ้าเราติดปัญหาตรงไหนอ่ะลองลองลองเสนอมาเพราะว่าพี่บอกไปแล้วกฎตัวเนี้ยอาจจะปรับเปลี่ยนได้เนาะ
ชุบกูด้วยนะ
อืม หมอมา
อะไรนะ
ชุบกูด้วย
ครับผม อ่าของหมอจะมีเรื่องแจ้งสองเรื่องนะ
อืม
แต่เอาเป็นเรื่องแรกเรื่องไอ้นี่ก่อนเรื่อง เรื่องบ้านเรื่องปล้นบ้านที่อยู่หลังโรงพยาบาลนะครับ มันจะอยู่ติด safe zone ใช่ไหม ทีนี้เราติดต่อขอให้ย้ายออกไปแล้วทีนี้ตรงบ้านนั้นจะมาจะไม่มีปล้นบ้านแล้วเนาะ จะได้ไม่มีการแบบว่าทะเลาะวิวาทกันแล้วเลยเข้ามาในเขต safe zone โรงพยาบาล ทีนี้เราก็เลยอัปเกรด เรื่องกฎการทะเลาะวิวาทในทำร้ายร่างกายในเขตพื้นที่โรงพยาบาล หรือ safe zone โรงพยาบาลด้วยจะเพิ่ม ค่าปรับเป็นหนึ่งแสนหนึ่งครั้งต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งฝ่าย แล้วก็ไปที่หกชั่วโมงครับ โอเคแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง หมอหมีอยู่ไหมหมอหมี โอเคหมอหมีต่อเลย
โอเคครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยว ดูอ่าเดี๋ยวขอชี้แจงอย่างนี้ก่อนว่าประกาศเอ่อเรื่องที่มาชี้แจงวันนี้เนี่ยทางหมอในหวานเขาได้ประกาศไว้ในกฎของหมอแล้วนะครับ อ่า มันจะมีอยู่ว่า หลายคนอาจจะยังสับสนอยู่ว่าแพทย์นะครับแพทย์ชุดเหลืองชุดแดงชุดขาวเนี่ยทำลายได้หรือไม่ได้นะครับยิงได้ไหมยิงตกรถตกฮอได้ไหมวันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังแบบง่ายๆเลยครับก็คือถ้าเป็นแพทย์ชุดขาวนะครับชุดขาวหรือชุดฟ้าไม่สามารถทำร้ายหรือยิงได้ในทุกกรณีครับ แพทย์ชุดเหลืองอ่าในกรณีที่แพทย์ชุดเหลืองชุดแดง ขึ้นยานพาหนะกับตำรวจไล่เคสนะครับไล่เคสอุ้มอุ้ม story นะครับไม่ว่าจะเป็นฮอหรือเป็นรถสามารถเอ่อทางแก๊งเนี่ยสามารถยิงตกรถได้เลยแต่ไม่สามารถซ้ำได้นะครับยิงได้แค่ตกรถหลังจากนั้นเมื่อตกรถแล้วหมอก็จะวิ่งออกจากพื้นที่ fight หรือจุด fight เองนะครับเราจะไม่เอ่อจะไม่อนุญาตให้ซ้ำถ้าเกิดว่ามีเกิดการพลั้งมือหรือมีการไปซ้ำหมอที่ตกรถลงมาไม่ว่าจะเป็น ในเรเบลไร้กฎหมายหรือว่าพื้นที่ทั่วไปนะครับเราก็จะเป็นผิด ข้อเจ็ดนะครับหาก หากทำการปล้นจี้ข่มขู่กดหมอนะครับหรือทำร้ายร่างกายปรับ สองแสนแบล็คลิสต์ สิบสองชั่วโมง นะครับแล้วก็พอมาในส่วนของ อ่า การเข้า fight ของหมอที่จะเข้า fight กับตำรวจ หมอครับจะเข้า fight กับตำรวจเนี่ยใน fight ที่สองของการ fight นะครับเมื่อเข้าไปในเขตเรเบลไร้กฎหมาย หมอแดงเท่านั้นนะครับย้ำนะครับเฉพาะหมอแดงนะครับที่เข้าได้เนี่ยแก๊งสามารถแทงหรือยิงหรือทำร้ายร่างกายได้ปกติเลย
หมอครับหมอ
ครับ
อ่ะอ่ะ
อ่ะคิมคิมคิม
อันนี้ทำนี่เลย
อันนั้นเดี๋ยวต่อนะครับ แล้วก็อ่าถ้าเกิดว่าแพทย์ที่โดนทำร้ายนอกเขตเรเบลไร้กฎหมายหรือแพทย์เสื้อเหลืองที่โดนทำร้ายในเขตเรเบลไร้กฎหมายที่ไม่ได้เป็นการ fight ของตำรวจเนี่ยถ้าโดนสลบจะโดนสามแสนแบ็คลิสต์สิบสองชั่วโมงนะครับ
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดไม่สลบก็จะโดนสองแสนสิบสองชั่วโมงเหมือนกัน
มามาไวเร็วกันนี้ก็ดีนะครับถ้า
แล้วก็ เพิ่มเติม กรณีที่ชนะ fight ครับได้เคลียร์แก๊งออกจากพื้นที่แล้วตำรวจจะประกาศ cooldown นะครับ จะประกาศ cooldown ในการใช้เรเบลไร้กฎหมายใน สิบห้า นาทีไม่สามารถเล่นเล่น story ต่อได้ นะครับแล้วก็แต่ถ้าตำรวจแพ้ fight เนี่ยแก๊งสามารถกักศพต่อได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าตำรวจแพ้ fight แล้วหมอประกาศขอคืนศพ ทางแก๊งต้องคืนศพให้หมอนะครับ
ไม่เอาครับพี่ไม่เอาครับ
เพราะว่า
อ๋อครับพี่
ถ้าเกิดว่าไม่คืนเนี่ยมันจะเป็นผิดกฎการเล่นเนาะการ เล่นเค้กกักศพในเรือและกฎหมายที่ทางตำรวจเขาได้
ขอบคุณครับ
ลงกฎไว้ว่าจะต้องคืนศพเมื่อมีการประกาศแล้วนะครับส่วนเมื่อประกาศแล้วหมอเหลืองหมอชุดเหลืองเนาะจะเข้าไปอุ้มเคสทีละเคสนะครับไปอุ้มศพตำรวจออกมาทีละศพออกมานอกพื้นที่ที่
เอาครับ ขอบคุณครับ
ที่ไม่ได้เป็นเขตเรเบลไร้กฎหมายแล้วก็จะให้หมอที่เหลือหมอแดงหรือหมอที่อยู่ตรงนั้นเอ่อนำไป refight ที่โรงพยาบาลหรือสนเอ่อที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับ แล้วก็ อีกนิดนึงก็คือแล้วถ้าเกิดว่า เคสที่โดนเคลื่อนออกนะครับ สมมติว่ามีการ fight อยู่แล้วตำรวจสลบตำรวจโดนเคลื่อนเคลื่อนออกไปเนี่ยหมอที่อยู่นอกเลเบลเนี่ยสามารถรับเคสแล้วก็เอาไปรีได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอให้ในเลเบลจบก่อน แต่ตำรวจเนี่ยพอหลังจากที่ไปรีแล้วเขาจะต้องให้ตำรวจฟื้นหมดก่อนนะครับถึงจะกลับมา fight ใหม่ได้ มีอะไรสงสัยไหมครับ
เออไอเคสที่ตำรวจชนะไฟแล้วห่อเวลาชุบเสร็จปุ๊บหมอจะเอาไปหรือว่ายังไงนะครับ
ถ้าเป็นที่โดนห่อครับหมอจะเอาไปครับเพราะว่าหมอจะต้องเอาไปให้ตำรวจดำเนินคดีที่เกี่ยวกับเป็นเคสโดนห่อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ห่อไอคนที่กักอ่ะไม่เป็นไรครับตรงนั้นคือจะจะไว้ตรงนั้นแล้วก็ถ้าเกิดมีการกดเรียกเคสมา จะมีแพทย์ที่ standby อยู่เอ่อนำมารักษาสนในเมืองนะครับสำหรับคนที่แพ้ไฟ ส่วนห่อก็
ไปดำเนินคดี
ส่วนใช่ครับส่วนห่อนำเอาไปดำเนินคดีปกติ
แล้วแล้วในกรณีที่แบบ ตำรวจนั่งคู่กับหมอเงี้ยครับแล้วสมมติว่า ไออย่างแก๊งอ่ะเขาเขายิงให้ยิงตำรวจอะครับแต่ว่ามันพลาดไปโดนหมอเงี้ยมันถึงขั้นต้องแบ็คลิสต์เลยเหรอครับ
อ๋อตอนนี้เอ่อนี่ครับวันนี้ก็ชี้แจงเลยว่าถ้าเกิดว่าโดนยิงนี่โดนยิงได้เลยครับไม่ไม่ไม่มีการแบ็คลิสต์แล้วหลังจากนี้ถ้าโดนยิงแต่ว่าเมื่อหมอตกรถมาห้ามซ้ำนะครับก็คือไม่ใช่พอตกลงมาแล้วไปตีหมอเพราะว่าหมอเนี่ยเราคุยกันแล้วว่าถ้าเกิดหมอตกรถลงมาหมอจะต้องวิ่งออกจากพื้นที่ทันที นึกออกไหมครับสมมติมีการไฟกันอยู่ปุ๊บหมอตกรถมา ตกรถลงมาหรือว่าหมออยู่บนรถตำรวจแล้วแก๊งยิงร่วงหมอจะต้องออกจากพื้นที่วิ่งออกจากพื้นที่ตรงนั้นออกไปเลยไม่มีการตอบโต้ไม่มีการ คาไฟอยู่ ครับยิงได้เลยเราจะไม่แบ็คลิสต์ครับ
เอ้ยขอถามขอถามนะครับก็กรณีแบบว่าหมอนั่งอยู่บนรถตำรวจแล้วเรายิงตำรวจร่วงแล้วเราไม่ต้องยิงหมอได้ไหมครับแต่แต่แบบสมมติรถตำรวจคันนั้นมันหลุดอะครับเราสามารถแบบบอกหมอให้หมอลงรถได้ไหม
ครับผม อ่า ครับหมอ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 จะลงได้หมอหมอจะลงอยู่แล้วหมอจะลงครับถ้าเกิดว่ารถคันนั้นไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีการการล็อกหรือถ้าเกิดมีแก๊งขึ้นมาบนรถเนี่ยหมอจะต้องลงจากรถทันทีอันนี้เป็นท
อ๋อโอี่โอเคครับ
ชี้แจงหมดแล้ว แต่มันก็จะมีบ้างนะครับในกรณีที่ว่าหมอลงรถไม่ได้ถ้าเกิดหมอจังหวะว่ารถตำรวจโดนล็อกเนี่ยมันจะมีบางทีที่ว่าลงลงรถไม่ได้มันก็มีอันนี้ชี้แจงไว้นิดนึงบางทีกด F ค้างแล้วแหละแต่ว่าก็ลงไม่ได้มันก็มี
ครับ
แต่ถ้าครับแต่ถ้าเกิดว่าแก๊งอยากให้หมอลงในรถคันนั้นก็ถ้าเกิดเราจะยิง จากยิงลงจากรถเลยก็ได้ครับแต่ว่าจะไม่ซ้ำนะครับถ้าไม่ซ้ำเนี่ยจะถือว่าไม่ผิดกฎ
เออชุดน้องแมวน่ารักเนาะ
แค่ยิงเพราะว่าต้องการที่จะเอารถอย่างเดียวไม่ได้มุ่งทำร้ายหมอ
แมวก็ใส่อันเนี้ยแต่เป็นสีสีอะไรนะสีชมพู
ส่วนถ้าตกฮอลงมาแล้วฮอระเบิดหมอสลบอันนี้ไม่แบ็คลิสต์ครับถือว่าเอ่อไม่ต้องการที่จะ เขาเรียกว่าต้องการที่ทำร้ายทรัพย์สินของทาง เอ่อลมไอทางสนนะของทางตำรวจครับไม่ได้มุ่งร้ายที่จะทำร้ายหมอ หรืออีกกรณีหนึ่งกรณีหนึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดว่าแก๊ง
สี่คนละครนึกว่า
พี่สองไปดู
แก
ต้องการที่จะเผา
บ้านคนรวยแทนหน่อย
เอ้ยแต่เขาก็ดูแบบ
รถหมอเอ้ยขออภัยครับเผารถตำรวจ
พี่สอง
แล้วมีหมอนั่งอยู่บนรถ
รักกันอยู่นะนั่ง
พี่สอง
เอาลงไม่ได้
ใกล้กันอะหรือเปล่า
ได้อยู่นะ
เออแก๊งไหนที่ยังไม่มีปืนหรือว่า
เออไปบ้านคนรวยเลยขึ้นไปบ้านคนรวยเลยให้เหนือไปซีเจ
ปืนไม่อยู่อะไรเงี้ยเอาลงไม่ได้แล้วเผารถแล้วเกิดรถระเบิดหมอตายคารถอันนั้นก็จะถือว่าไม่ได้ทำเอ่อจะไม่เป็นการแบ็คลิสต์นะครับเพราะนั้นมันถือว่า
ฟังนะครับเหนือไปหา
หมอออกจากพื้นที่ไม่ได้เอง
วสันต์ซีเจบ้านบ้านบ้านไอ
ขอเอ้ยขอถามอีกกรณีครับไอ้กรณีแบบว่าตอนไฟท์เรเบลอะครับไร้กฎหมายแล้วแบบว่ามันมีการที่ตำรวจตำรวจอุ้มศพ
ครับผม
แล้ว
คนที่กักไปไว้ข้างนอกครับแล้วให้แล้วให้หมออุ้มเอาไว้อะครับ
ครับ ครับ
สามารถทำอะไรได้ไหมครับ
ที่กักใช่ไหมแล้วที่ให้หมอเอาไปคือคือคนที่คนที่กักไว้ใช่ไหมครับ
หนูฟังอยู่
ใช่ครับคนที่กัก
หมอต้องต้องต้องดูก่อนครับว่าเป็นหมอหมออะไรถ้าเป็นหมอ
ไม่แหละแต่บางเรื่องอะบางเรื่องหนูก็เก็ตนะแต่บางเรื่องมันแบบ
แดง นะครับถ้าเป็นหมอแดงเนี่ยแทงได้เลยครับ
มันยังไม่เคยผ่านสถานการณ์จริงมา
แย่งศพคืนได้เลย แต่ว่าตำรวจจะไม่เอาไปให้หมอเหลืองครับเพราะว่าหมอเหลืองเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปในวงไฟได้
โอเคครับถ้าเป็นหมอแดงถือเพื่อนเราอยู่ก็คือแทงได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่แต่ต้องเป็นไฟที่สองนะครับเพราะว่าหมอแดงจะเข้าตอนไฟสอง ถ้าไฟแรกเนี่ยหมอแดงจะอยู่นอกเขตพื้นที่เรเบลอยู่แล้ว
นะครับแล้วแล้วถ้าเขาอยู่นอกเขตพื้นที่แล้วตำรวจสมอ่ะสมมติผมกักศพอยู่แล้วตำรวจมาตีเพื่อนผมสล่บคนหนึ่งแล้วอุ้มออกไปไว้นอกเขตแล้วให้หมอแดงอุ้ม
ใช มันมันยังไม่เคยเจอสถานการณ์ไง คือคือรับ
หมอ
ไว้
ฟังได้จด
หมอหมอจะไม่ยุ่งครับตรงนั้นหมอ
ในรถอย่างเงี้ยครับ
จดไว้ทำตามเข้าใจได้ต้องลองมี
จะไม่ยุ่งถ้ายังไม่จบไฟ
story ถึงจะเข้าใจ
ถ้าเป็นไฟแรกนะครับอ่าไฟแรกเนี่ยหมอจะไม่ยุ่งครับ
ใช่ค่ะ แต่แต่ก็พอเข้าใจอยู่เนี่ยที่พูดพูด
เป็นไฟสองเท่านั้น
อันนี้ขอเสนอได้ไหมครับ
มาแต่ละข้อ
คือ
ครับ
ผมผมอยากให้แบบหมอแดงเป็นแบบหมอ story ที่เล่นได้ทุกที่ไปเลยอะครับ มันมันจะได้แบบว่าสนุกไปทั้งแบบคนเล่นแล้วก็แบบไม่ต้องมาระวังอย่างนี้ด้วยครับ แล้วหมอจะได้สนุกไปด้วย
เดี๋ยวรออัปเดตเดี๋ยวรออัปเดต
คือ เดี๋ยวรอตรงเนี้ยครับเดี๋ยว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 รออัปเดตอีกทีนึงนะครับอันเนี้ยเดี๋ยวอันนี้เอาคือเอาแบบณณตอนนี้ไปก่อนเดี๋ยวส่วนเรื่องมีการอัปเดตตรงเนี้ยเราขอมีการประชุมระหว่างหน่วยงานกันอีกก่อนนะครับว่าจะเออให้เล่นได้ทุกพื้นที่หรือยังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันมีข้อดีข้อเสียในตัวของมันอยู่นิดนึง
ได้ครับได้ครับ
ครับเดี๋ยวขอประชุมกันก่อน ใครมีสง
มีสงสัยอะไรตรงไหนไหม
มีสงสัยอะไรอีกไหมครับ
เออผมขอกลับไปที่ตำรวจหน่อยได้ไหมครับ
ได้ว่ามา
คือกรณีที่มันเป็นวงนัวครับ แบบมันมันเหมือนแบบว่าบางทีอะเรายังไม่ได้ล้มเลยครับ แบบมันล็อกโดนล็อกแบบ โดนล็อกแบบงงๆอะครับ คือ
อ๋อ
คือเข้าใจว่าภาพมันอาจจะไม่ตรงอะไรก็แล้ว แต่คือถ้าแต่ถ้ามันไม่ชัดเจนนะครับ หรือว่ามันไม่ชัวร์ครับ ไม่อยากให้แบบมากดแบบล็อกมือแบบ งงๆอะครับ
ได้พี่กำชับ
อ่ะ
หน่อย
ได้ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เสนอได้ไหมครับเป็นแบบ
น้องๆให้
เราถ้าเป็นเคสอุ้มเราเป็นแบบจับตายทุกกรณีไปเลยไม่ดีกว่าเหรอครับจะได้ไม่ต้องแบบ มีข้อพิพาทเรื่องล็อกโดนไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่พี่เลี่ยมปะ ไม่รู้ว่าหนูจำจากสัญสัญลักษณ์
ได้พอจะได้ไหมครับ
ต้องไปคุยกันก่อนปิ้ง
ตรง ใช่หรือเปล่า
ได้ครับได้
อืม
เห็นด้วยนะครับอันเนี้ยแบบแบบว่าอาจอาจจะอาจจะแบบสมมุติว่าไล่ไล่เคสอุ้มแล้วแบบเพื่อนเขามาช่วยอย่างเงี้ยก็แบบจับล็อกมือแค่เฉพาะ
ดูจากขีดใต้ตาแต่ไม่รู้ว่าจำถูกคนหรือเปล่านะ ใช่ใช่ไหมคนเนี้ยพี่เลี้ยวแล้วก็อีกคนนึงพี่หมายเอก
ไอ้คนทำเคสอุ้มครับส่วนคนที่มาช่วยก็จับตาย
จำเสียงพี่หมายเอกเลย ว่าแต่แต่เขาแบบดูถามทุก
มันมันจะได้ไม่เกิดกรณีมันจะได้ไม่เกิดกรณีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ทุกข้อสงสัยเลยเนาะ
แบบไก่ในเล้าอ่ะแบบ
แบบว่าคนที่ไม่เข้าใจอ่ะ
แบบล็อกโดนโดนล็อกหมดแล้วก็
ฟังพี่เลี้ยวทีเดียวจบ
เอ่อเดินกระตากกระตากกันอยู่ตรงนั้นอ่ะแบบเป็นฝูงอ่ะ ถ้าเกิดจับตายไปปุ๊บมันถ้าเกิดตำรวจเคลียร์ได้ก็ก็คือก็อุ้มไปได้เลยทำคดีได้เลย
ใช่ใช่แบบมันมันเป็นคำถามที่ดีไงครับหมายถึงว่า
อะไร
เดี๋ยว
มัน
เสนอด้วยครับ
ถือเป็นข้อ
มันจะได้
จะได้
เสนอเดี๋ยวพี่
ลองลอง
เคลียร์ทีเดียว
เดี๋ยวพี่ขอไปคุยก่อน
ลองไปคุยกันดูก่อนก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ขอ
มันจะได้ลดข้อพิพาทเรื่องล็อกล็อกแบบผิดพลาดด้วยครับ
เอ่อลองลองดูครับแนะนำ
มีข้อสอบถามอะไรตรงไหนไหมก็
ก่อนหน้างานจะ
เดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะลงใน
มัน จะผิดพลาดแล้วไม่ขาดใจกันครับ
ติดเทรนให้จุด เขตโรงพยาบาลเขตให้โซนโรงพยาบาลนะครับ
ใช่ครับ
กรณีกักศพตำรวจ
รูปนี้เลย
สามารถไม่คืนตำรวจให้หมอได้ไหม ใช่ไหมที่ เค เอส เคยถามตอนไฟท์
อ่ะใช่ครับใช่
อ่ากรณีนี้เหมือนที่จะเมื่อกี้ครับว่าถ้าเกิดเราไม่คืนเนี่ยมันจะเป็นไปผิดกฎการเล่นเนาะในกฎการเล่นที่ตำรวจได้ลงไว้ว่าเอ่อกฎการเล่นกักศพในเรเบลและกฎหมายนะครับเมื่อมีการประกาศจากหมอแล้วจะต้องคืนศพในทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ในเรเบลหรือที่กำลังเคลื่อนออกจากเรเบลไปก็ต้องจอดแล้วก็ทิ้งศพไว้ตรงนั้นทันที
ครับ
จะครับผม
ไอ้ยขอขอถามอีกทีครับขอขอถามอีกข้อหนึ่งครับ
ครับ
อันนี้ถามถามเพื่อความมั่นใจนะเคยถามไปแล้วแหละอย่างสมมุติว่าตำรวจแยกเคสแบบว่าไล่เคสนอกด้วยแล้วก็ แล้วก็ไปเคสกักศพด้วยแต่ถ้าเคสกักศพตำรวจไปแพ้อย่างเงี้ยครับเคสเคสนอกจะ
ครับ
หยุดใช่ไหม จะหยุดด้วยแล้วไป
ไม่จนกว่าหมอจะประกาศจนกว่าหมอจะประกาศ
reset พร้อมกันใช่ไหม
ถ้าหมอประกาศนะครับจะหยุดครับผม
โอเค โอเคโอเคก็ก็คือเคสเคสนอกที่ไล่อยู่ก็คือหยุดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
คือหยุดเพื่อกลับมา reset ตำรวจก็คือให้ตำรวจทุกคนที่ออกไปไล่เคสหรือว่า
อ่าออก
ออกตามหาเคสอ่ะ กลับมานะจุดจุด reset จุด reset คือโรงพยาบาลหรือสน อยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วล่ะ จะไม่มีตำรวจออกไปนั่นแหละเพ่นพ่านต่อ จนกว่าจะพร้อมอ่ะ ก็จะออกพร้อมกัน อ่ะ มีสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนไหมเอ่ย
แม็กหาหาหาซีเจไปก่อนนะ
แผนที่กำลังจะมี story
เดี๋ยววิ่งไปคนเรือเลย
มีไหม
อ๋อเพิ่มเติมสุดท้ายครับอันนี้อันอันอันนี้ทางโรงพยาบาลได้กำชับของหน่วยงานในหน่วยงานหมอไปแล้วสำหรับการปลดแบ็คลิสต์นะครับทุกแก๊งที่ปลดแบ็คลิสต์นะครับจะมาปลดได้ก็คือมาปลดกับหมอที่อยู่โรงพยาบาลในเมืองเท่านั้นนะครับ หมอที่ไล่เคสหมอที่ไปรับเคสหรือหมอที่อยู่สถานีชอเนี่ยปลดไม่ได้นะครับต้องมาปลดกับหมอที่โรงพยาบาลในเมืองนะครับ
ขอขอไม่ชุบคามือได้ไหมครับ
เอ่อปกติถ้าหมออ่ะหมอจะไม่คามือนะครับเพราะหมอจะเราจะดึงศพมาได้เลยแต่ถ้าแต่ต้องถามทางตำรวจ
แบบ อ่า ตำรวจนะครับขอแบบขอกรณีฉุกเฉินก็ขอแบบไม่ไม่ไม่ชุบคามือได้ไหม
จะเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นกรณี
แปลกๆบางบางบางทีแบบมันดิ้นดิ้นรนแทบตายอะครับแล้วมันแบบมันแค่เดินมาไถไถแล้วก็ชุบได้เลยอะครับมัน
ตำรวจไม่สามารถแย่งศพออกจากมือของผู้ต้องหาได้
แปลกๆครับ
ตำรวจไม่สามารถแย่งศพออกจากมือผู้ต้องหาได้
เออเนี่ยเนี่ยอันอันเนี้ยผมอยากแบบว่ามันมันสามารถแบบมันสามารถพอที่จะแบบ แบบว่าทำให้ทำให้มันแย่งได้ไหมครับ
ตำรวจสามารถแย่งมือแย่งศพออกได้อืมมันต้องไปคุยด้านหลัง
แบบว่ายิงล้มแล้วก็แย่งเอาอะไรอย่างเงี้ย
มันตำรวจมันไม่สามารถแย่งแย่งออกจากจากมือได้อะเข้าใจใช่ไหมทำได้ยากมาก
ครับตอนตอนตอนเนี้ยเข้าใจครับแบบว่าอยากลองถามดูไงว่าแบบว่าเผื่อแบบ
อืม
เผื่อแบบทางแบบ แอดมงแอดมินอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบเขาสามารถทำให้มันแย่งได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม อันนั้นอ่ะ
ครับ
โอเคมีเรื่องไหนจะสอบถามเพิ่มเติมไหม
ปั๊บอีกอีกเรื่องนึงที่ที่เห็นก็ถามกันมาอยู่ก็คือว่าเรื่อง position ในการชุบ ที่เราหลายคนสงสัยว่าเอ้ยตกลงหมอชุบตำรวจชุบอะไรอย่างเงี้ยครับ
Protection
อ่าตามกฎที่หมอกับตำรวจให้ตกลงกันนะครับถ้ามีหมออยู่ในพื้นที่นะครับอยู่ในพื้นที่นั้นที่เราเอ่อทางตำรวจจับกุมได้เนี่ยจะให้หมอเป็นคนชุบ แต่ถ้ากรณีที่ตำรวจไล่แล้วไม่มีหมอ ตำรวจสามารถชุบได้เลยหรืออีกกรณีสุดท้ายถ้าหมอรายงานว่าเคสนี้เหลือไม่ถึงห้านาที ใครเจอศพก่อนไม่ว่าจะตำรวจหรือหมอชุบได้เลยครับ จะเป็นประมาณนั้น
เอ้ยหรือหรือว่าเออถ้ากรณีชุบคามืออะครับขอขอแบบ ล็อกมือก่อนได้ไหมครับ แบบแบบอย่างอย่างน้อยล็อกมือคนที่อุ้มศพ ให้ได้ก่อนครับแบบยิงล้มแล้วล็อกมือให้ได้ก่อนอย่างเงี้ยครับ
หลังสี่จดเวลานะโลกิที่ฟังประชุมอยู่
พี่โดโบว่าไง
แบบยิงล้มแล้วล็อกมือคนที่ถือศพให้ได้ก่อนนะครับแล้วถึงจะชุบได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีมันยังวิ่งวิ่งดิ้นรนอยู่เลยครับ เดี๋ยวลองลองกลับไปคุยกันก่อนก็ได้ครับ เสนอไว้เฉย
โอเคเดี๋ยวพี่ออกวอลแล้วรวมถุงแจกกันเองแล้วกันฟังประชุมต่อละ
เอ่อถามพี่หมอครับถ้าถ้าสมมติแบบเป็นเคสที่หมอชุบห่ออะครับแบบข้างนอกเรเบลอะ เอ่อแก๊งสามารถถ้าสมมติแบบมาเจอพอดีสามารถลงไปปิดได้ไหมครับ
ครับ อ่าไม่ได้ครับทำร้ายหมอไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเออเคสอยู่กับหมอแล้ว
ครับ
เพราะว่าหมอในวันหลังจะชุบเสร็จปุ๊บถ้าตำรวจไม่อยู่หมอก็จะอุ้มไปไปกับรถตำรวจแล้วก็ไปมาส่งที่สน แต่ถ้าเป็นสมมติในเรเบลอ่าเหมือนในเรเบลเนี่ย อ่าถ้าไฟไม่จบเนาะถ้ายังไม่จบไฟยังไม่เคลียร์ก็จะไม่ชุบนะครับ
มีอะไรเสริมไหมไม่มีแล้วเนาะหมดแล้วปะ
อืมของหมอ
ย้าย โอเค ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม สามารถมาถามพี่ที่สอนอได้เลย สำหรับอ่าขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามาอ่ารับฟังเนาะ เรียบร้อยแล้ว
ๆขอบคุณครับ
แยกย้ายได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ เข้ามาสอบถามได้เลยนะ
ขอบคุณ ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับพี่